สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาสอนโปรไลน์เรนเจอร์นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้คุณ เข้าไปใน Play Store เข้าไปใน Play Store นะครับ แล้วก็ให้เขียนคำว่า ES ไฟนะครับ ES นะครับ แล้วก็อันแรกนะครับ ที่มันเป็นแบบหน้าตาแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมี100 ล้านดาวน์โหลดนะครับ ก็ให้ทุกคนโหลดมา โหลดเสร็จอย่าเพิ่งเข้านะครับ ก็ให้ทุกคนกดเข้ามาใต้คลิปนะครับใต้คลิปของผมนะครับ มันจะมีลิ้งโปรอยู่นะครับ ก็ให้ทุกคนกดไป พอกดโหลดโปรเสร็จปุ๊บ ให้ทุกคน เข้า ES ไฟที่โหลดมาแล้วก็กดเข้าไปนะครับ แล้วก็จะเจอหน้านี้นะครับ ก็ให้กดมาที่ตรงนี้นะครับแล้วก็กดมาที่ตรงนี้นะครับ มันก็จะเจอหน้านี้นะครับ แล้วก็ให้ทุกคนกดมาตรงนี้ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ ตอนที่คุณโหลดมามันจะมีปิดจุด2ตัวนี้นะครับ ก็ให้ทุกคนกดเปิด อันนี้ไม่ต้องไปเปิดนะครับปิดเอาไว้ แล้วก็ให้กด แตะหน้าจอข้างๆทีหนึ่ง คุณทำเสร็จนะครับก็ให้กดมาที่ ดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็กดมาที่ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ กดแช่นะครับ แล้วก็แตกไฟ แบบนี้เลยนะ ของผมมันจะขึ้นแบบนี้นะครับแต่ถ้าของคุณไม่ขึ้นคุณก็รอนะครับแต่ถ้าขึ้นให้คุณ ขีดถูกแล้วก็เขียนทับนะ มันก็จะโหลด พอโหลดเสร็จปุ๊บให้เรากดออก แล้วก็มาที่นี่ครับ แล้วก็นี่ครับ แล้วก็เลื่อนลงมาแล้วก็มันจะมี ที่เป็นรูปไลน์เรนเจอร์ให้กดเข้าไปนะครับ ก็กดมาตรงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนหา U001 นะครับ U5001 นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับแล้วก็ทำตามผมนะครับ เนี่ย U5 ให้กดแช่นะครับให้กดแช่ แล้วก็ U50001 นะ ก็ให้เลื่อนลงมานะ นี่ก็จะเจอ U90151 นะครับก็ให้กดถูก แล้วก็กดตรงนี้นะครับ กดไป พอกดไปปุ๊บ ก็ให้ทุกคน ลบนะครับ ลบไปเลย แล้วก็ รอนะครับ หลังจากลบเสร็จนะให้กดกลับไปครับ กดกลับไปอีก แล้วก็มาที่ดาวน์โหลดนะ แล้วก็กดไปที่เดิมครับก็ไม่ต้องกดแชร์อะไรนะครับกดเข้าไปเลย แล้วก็ให้กดที่ U50001 นะครับกดแชร์แล้วก็กดติ๊กถูกหมดเลยครับ แล้วก็คัดลอก แล้วก็กลับไปกลับไปกลับไป แล้วก็มาที่นี่ครับเหมือนเดิม แล้วก็กดเข้ามาตรงนี้นะแล้วก็ให้วางครับ มันก็จะทำการโหลดนะครับ หลังจากโหลดเสร็จก็ให้เข้าเกมได้เลยครับกดออกแล้วเข้าเกมได้เลยครับ แต่ผมไม่ขอเข้านะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะทำให้คลิปยาวนะครับ ก็โปรนี้สามารถนำไปใช้ สกินพิเศษแล้วก็โหมดธรรมดานะครับแต่การต่อสู้ ใช้ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นเรนเจอร์กันเองนะครับมันจะสามารถใช้กับศัตรูได้อย่างเดียวครับ โหมดไม่รู้จบก็เล่นได้ครับ งั้นผมก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ